สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่น้องเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ ช่อง ม๊า พา Eats อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้านิดจะพามากินยำตีนไก่หรือยำเล็บมือนาง วันนี้ท่ามกลางสายฝนเลยค่ะฝนกำลังตกเลย
ดูครับฝนตกหนักๆเลยนะครับนี่วันนี้
ฝนตกหนักเลย
เราก็จะมากินยำตีนไก่กันตีนไก่
นอกบ้านด้วยวันนี้
เด้งเด้ง
ตีนไก่เด้งๆแซ่บๆมา
เด้งเด้งแซ่บๆสดๆเลย
อย่าพูดหลายมากินกัน
โอเค
เลย น้ำ สิเป็นยังไง มาค่ะพี่น้องมากินกัน
ตีนไก่ ตีนไก่
แซ่บ
แซ่บหลาย อือหือ
นี่จ้ะพี่น้องตีนไก่กรุบกรุบ
อืม อืม
แซ่บมาก วันนี้เผ็ด แต่พริกหลาย มาจ้าเพื่อนๆมาแซ่บจ้ะ
อืม
มีผักกระเฉดวันนี้ใส่ผักกระเฉด
มีผักกระเฉดด้วยผักกระเฉด แน่นๆเลย
มีตัวพูด้วยนะคะมีตัวพูมีถั่วฝักยาวมีหน่อไม้
แน่นๆ อืม มีกะหล่ำปีด้วย อืม
หน่อไม้
อืม อืม อร่อยมาก
ใช่ไหม
แซ่บมาก อร่อย
หน่อไม้หวาน
อืม
ฝนสาดเย็นฉ่ำ นี่ค่ะตีนไก่มากินกัน
อืม อืมลมแรงมากเลยครับวันนี้
ท่ามกลางสายฝน
กับยำแซ่บๆ <laughs> อืม
เรียบร้อย ฝนสาดเปียกหลังละ ชิ้นใหญ่ลูกเอาไป
อืม อันนี้เขาเรียกหน่อไม้อะไรนะแม่
ไม้หวาน
อืมเข้ากันเนาะ
หวานไหมหวานไหม
อร่อยอร่อย
อืม
มันเข้ากับยำกินได้เลยนะ โอเคเลย อืม อืมอร่อย
เชิญปากแม่ไหม
อืม อืม อืม
ฝนตกหนักเลยนะเนี่ยนะ
อร่อย อร่อยจนหยุดไม่อยู่
แซ่บ
อืม อืม
อ่ะมากินด้วยกันพี่น้อง ไปเข้าลำบากอยู่
อันนี้เขาเรียกอะไรอะแม่
ฟู
อืม รสชาติเป็นยังไง
อ่ะผิว
อืม น่ากิน
ลองสิ
ต้องกิน อืมไม่เคยกินเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่แม่กิน วันนี้จะลองกินบ้าง
กินผักดีละ
อืม
ผักกระเจี๊ยบ
อืม
เอาขาแยกไปให้
มันก็โอเคนะ
รู้สึกว่าหลัง <laughs> แม่เปียกนะฝนสาด
อืม โอ้ แซ่บ
<laughs> เจ็บ
อืม อืม
ลงมือเลยนะ
อืม เมื่อ อืม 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 อืม
หนังเปียก
อืม
อ่ะช้อนเกาะกันใครจะมา
ครับ แซ่บหลายๆ อืม อืม อร่อย ครับ
หวานไหมหวานนะหน่อไม้
อืมหวาน หวานมาก กินเล่นยังได้เลย
จริงๆไก่มันกรอบ
อืม อืม อ๋อ อืม
<laughs> แซ่บ
อืม
โอเค
อืม ครับ
<laughs> แซ่บ
น้ำตาไหลเลย
ก็ วันนี้ ก็ ต้องขอตัวลากันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าก็จะจัดมาให้ดูกันใหม่ วันนี้มาท่ามกลางสายฝนเลย ฉุกละหุกหน่อย เปียกหลังหมดเลย <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคะ พี่น้องเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ
ยังไงก็ขอรบกวนติดตาม แล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ